อยู่กับผมก่อน
แต่ก็คือก็คบกับคนนี้อยู่ใช่ไหมเหมือนเดิม
ใช่ครับใช่
โอเค
พี่ต่อครับเห็
พี่ก็เรากันแค่นี้
นล่าสุดมีโปรเจกต์ไปถ่ายกับพีพี
โอ้
คู่แฝดหน้าเหมือน
ที่ถ่ายคู่กัน จนคนแบบชื่นชอบเยอะ
เหมือนไหม
พี่น้อง
เหมือน
เทียบให้เห็นกัน
พี่น้อง
ไม่
พี่น้อง
ไปเลยชัดๆเห็นแล้ว
เหมือน
คนบอกกาสลองสองปี
พรุ่งนี้ไม่ถามอะไรกันเหรอ
โอ้
เออ
สนุก ร่วมงานกับพีพีทุกครั้งสนุกทุกครั้งครับ
อืม
เห็นน้องน้องมอยบอกว่าตอนแรกเราไม่ชอบหน้าเขา มันมีที่เป็นคลิปออกมาสักอย่าง
หืม
ใช่ปะเหมือนที่เห็นเบื้องหลังอะไรสักอย่าง
เบื้องหลัง
หืม
เหมือนพี่พีพูดอะไรสักอย่างพี่จำประโยคไม่ได้ละ
ถ้าเอามุมผมอ่ะ
เออ
เออ ไม่เคยไม่ชอบหน้าน้องแต่ไม่ชอบที่ถูกคนบอกว่ามีคนหน้าเหมือนแล้วไม่ได้เจอ
หมายถึงว่า เออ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 อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ประมาณเนี้ย
คือสมัยแบบผมอยู่ค่ายตอนที่พีพีเข้ามาแรกๆอ่ะผมไม่เคยเห็นหน้าพีพีเลย
อืม
แต่มีคนทัก
แล้วผมเดินสวนทุกคนก็จะบอกว่า
เหมือน
มีคนหน้าเหมือนต่อด้วย
เออ
มีคนหน้าเหมือนต่อด้วย
อ๋อแล้วคือเราไม่ได้เห็นตอนนั้นเราก็อยากรู้ว่าคือใครอย่างเงี้ยหรอ
เออแล้วก็จะแบบ เฮ้ยมันมีเหรอแบบมันเหมือนตรงไหนมันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
อ๋อแต่พอแล้วพอเจอกันแล้วรู้สึกว่าเหมือนไหม
จะไป
แล้วเจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าเฮ้อเลอะเทอะเอาอะไรมาเหมือน
เหมือนไหม ใช่หรอเพราะเห็น
แต่สรุป
ตอนที่ทายขาทายแขก
แล้วตอนถ่าย
เออ
ทายผิด
ภาพก็ยังมีทายผิดทายถูกเลยว่าแบบเป็น
ไม่แต่ว่าช่วงเมื่อก่อนอ่ะพีพีอ้วนกว่านี้
อ่า
มันเลยไม่เหมือนเพราะเมื่อก่อนอ่ะผมผอมกว่านี้พีพีอ้วนกว่านี้มันจะมีความ
อ่า อ่า
contrast บางมุมมากๆแต่พอตอนเนี้ย มันก็ใกล้แหละ
เออ
ใกล้กันแต่ก็เริ่มไม่แล้วตั้งแต่ผมทำน้ำหนักขึ้นไปตอน One for the Road อะฮะ
อืม
ก็ต่าง
อืมแต่แฟน
มีพักนี้ที่เอาน้ำหนักลงมา
อืมแต่แฟนเขาก็บอกอยากเห็นเราเล่นด้วยกัน
ถึงไหนกัน
หรืออาจจะแบบมีโปรเจกต์ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยกับพี่
อุ๊ย คือถ้ามีโอกาสจะดีมากครับเพราะว่า ผมชอบ energy PP
อ่า
แล้วก็ รู้สึกว่า
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสแล้วมันเหมาะ
อ่า
ทำอะไรวะ
ผมไม่มีกำแพงเรื่องเพื่อนร่วมงานอยู่แล้วผมแบบอยากร่วมงานกับทุกคน
อ่า Energy พีพีมันเป็นยังไงคะขอสักประโยคได้ไหมความเป็นพีพีอ่ะแบบพีพีที่พีพีพูดอย่างเงี้ย
คือผมรู้สึกว่า ไม่ต้องเครียดอ่ะ
อืม
มันเป็นความย้วยๆไม่เครียด แต่แข็งแรง
อืม โอเคโอเค
ไม่รู้เข้าใจไหมนะ
โอเคครับ
อ๋อยอ
แรงมาก
อ่ะ
เออผู้ชายบอกว่าคิดถึงก็ไปหน่อย
แม่ ใช่
อ่ะ
เอ
ครับ
ใกล้วาเลนไทน์เนาะ
ใกล้วันเกิดด้วย
เอาวันเกิด
วันเกิดด้วย
เออควบ
เอาวันเกิดก่อน
วาเลนไทน์
ปีนี้ควบ
วันเกิดก่อน
ด้วย
อีกแล้วปี
อ่ะมันก็ทุกปีไหมอ่ะ
หมายถึงว่าปีนี้ก็มากลับอีกรอบนึงเนี่ยมีแผนไงบ้างสำหรับปีนี้จ๋า
แผนปีนี้ควบเลยครับเพราะว่าถ่าย Midnight Museum
ทำงาน
พวกคือทำงานเลย
ทำงานยาว
จริงๆแบบการ
ไม่ได้ฉลอง จะไม่มีฉลองอะไรใดๆ
ผมว่าอาจจะต้องเป็นหลังหรือก่อนมากกว่า
อืม
แต่ผมว่าก่อนนี่ยากครับเพราะช่วงนี้คิวโหดๆเหมือนกัน
ไม่ได้เลย
การได้เกิดในวันแห่งความรักมันพิเศษยังไงไหมคะสำหรับต่อ
ก็รู้สึกเท่เป็นพิเศษ <laughs>
เออ
เหมือนคนทั้งโลกอวยพร
ผมว่าปกติจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่าคน ทั้งโลกต้องอวยพรเราแน่ๆเลยแต่จริงๆคือเขาอวยพรคนรักเขา
เออ
อื
แค่นั้น
ม
แต่มันตรงกับวันเกิดเรา
ใช่ ใช่
ปี รือไม่ดีคะเพราะว่ามันของมันรวมเป็นหนึ่งอ่ะแบบมันได้ของขวัญก็ชิ้นเดียวรวมกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เวลา
คือพอมันเป็นวันเกิดผมผมไม่มีทางพูดว่าผมไม่ชอบวันเกิดตัวเอง
อ่า
คือมันก็คือวันที่ดีเสมอนั่นแหละแต่ว่า ไม่ได้เป็นคนที่มานั่งให้ความสำคัญวันพิเศษขนาดนั้นอยู่แล้ว
อืม
แต่ต่อเคยบอกว่าแต่ไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆจะไม่ค่อยอยู่ในวันเกิดเรา
เออในยุคช่วงเราเด็กๆ
อ๋อเพราะเขา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นค่ะอย่าง
ใช่
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหม
วันเกิด
เป็นอยู่ครับหนักกว่าเดิมอีกครับพี่
มันมีแฟนหมดเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ยิ่งโตขึ้นผมว่าด้วยไม่ใช่แค่เรื่องแฟนแล้วมันเป็นเรื่องหน้าที่การงานทุกคนน่ะทุกคนโตขึ้นนานๆก็จะได้เจอทีบางครั้งไม่ต้องวันเกิดก็ได้ก็เจอกันยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างวันเกิดเรา มันก็เป็นอีกหนึ่งปี step ชีวิตสูงขึ้นหรือยังไงไหมคะสำหรับต่อ
ใช่ผมอาจจะรู้สึกว่า ถ้าให้ความสำคัญสุดคือทุกๆวันเกิดผมจะใช้เป็นแบบการ reset ตัวเองใหม่
อืม
ที่รู้สึกว่าอะไรที่เรายังแบบ อยากปรับปรุงอะ
อืม
เราก็จะรู้สึกว่ามาโตขึ้นอีกปีเอาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างปีนี้มีแผนอะไร
ปีนี้มี list เยอะไหมคะแบบ
อยากจะทำอะไรเพิ่ม
จริงๆปีเนี้ยประมาณช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเริ่มให้รางวัลตัวเองแหละจริงๆผมถือว่าแบบมันเลิกมันได้พอดีแต่ว่า ถือเป็นของขวัญวันเกิดไปเลยแล้วกันอะไรเงี้ยก็คือแบบเริ่มใช้แบบ คนขับรถ
อ่า
อ่า
เพื่อแบบ
save ตัวเอง
เพื่อช่วยเรา
เออ
save
เพราะอะไรเพราะเราไปอะไรยังไง
เพราะเราไม่ไหวครับ
งาน
<laughs> ถ้าพูดตรงๆเลยคือเหมือนกับว่า
งานเยอะ
มันก็ครบรอบประมาณครึ่งปีแล้วเนาะหลังจากที่ ปรับเปลี่ยนที่อยู่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็รู้สึกว่ามันก็หนักขึ้นเยอะบวกกับโปรเจกต์ที่เราทำมันต้องการ crafting ที่หนัก ก็เลยรู้สึกว่าเออปีเนี้ย ด้วยสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะได้เวลาที่เลิกดื้อ
เออ
อะไรเงี้ยเลิกดื้อ
คือที่ผ่านมามัน
แล้วพอไงคะรู้สึกว่ามันแบบสบายขึ้นแบบมัน safe ขึ้นหรือยังไงไหม
ใช่จริงๆมันหลายปีมากแล้วที่โดนบี้เรื่องนี้มาว่าอย่าขับเองเลยแต่ว่า
อืม
เราก็ดื้อพูดตรงๆเราดื้อ
อืม
สิ่งที่ตัดสินใจเพราะว่ามันเกิดอะไรที่มันเกือบอุบัติเหตุหรือแบบอะไร
มันไม่ได้มีเหตุอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ามันวูบอะไรอย่างงี้ไหม
อย่างเงี้ยไหมมีเหตุอะไรไหม
วนกลับมาที่เรื่องพ่อแม่อีกแล้ว
อืม
อ่าความเป็น
อืม
คือรู้สึกว่า
ท่านเป็นห่วง
ป๊าแม่ผมมาเริ่มขับรถได้ไม่ดีเท่าเดิม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรามีอ่ะเราก็จะ support ป๊าแม่ได้ด้วย
อ่า
อ๋อ
มันก็เลยทำให้เราตัดสินใจง่ายเลยทีนี้ก็แบบโอเคได้
งั้นอ่า
เออ
แต่ก่อนเหมือนพูดเรื่องโปรเจกต์มาบ่อยครั้งแล้วแต่ยังไม่แย้มให้ฟังสักทีเลย
เดือนนี้แหละครับได้ยับแน่พี่
หรอคือเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
ครับ ฮะ
เตรียมพร้อม
นี่พูดเรื่องอะไรเนี่ยมีหลายอันเหลือเกิน
โอ
อ๋อ
้
คือยังไงปีนี้งานเยอะมาก
อันนี้พูดจริงปะเนี่ยที่แบบว่าโปรเจกต์ของงานต่อ
ใช่ ใช่ปีนี้เดี๋ยว ครับ มันจะมาเป็นทอดๆนะครับ
อ่า
เดี๋ยวหลัง Midnight ก็จะมาแล้วอีกอันหนึ่ง
ที่เป็นของบริษัทต่อทำเอง
อ๋อยังฮะอันนั้นใช้หลักปีที่พี่ต้องรอแน่นอน ผมว่าอาจจะใช้2 ถึง 3ครับ
อืมมันต้องมีการแบบว่า grand opening แบบเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยไหมพี่ต่อสำหรับ
ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ plan เลยครับเพราะว่า อยากได้ชิ้นงานที่ดีก่อน
อืม
แล้วก็ ผมรวมทีมกันผมไม่ได้ตั้งเป็น บริษัทใหม่แบบนั้น
อืม
คือสุดท้ายมันเหมือนกับ เรียกว่าเป็น งาน passion ละกัน แบบในฐานะนักแสดงที่จริงจังกับการแสดง
อืมมันเรียกว่าเป็นแบบชิ้นงานคอนเทนต์ได้ไหมคะหรือเป็นโปรเจกต์ที่แบบสมมุติว่าซีรีส์หนังละครหรืออะไรอย่างนี้ หรือเป็นรูปแบบไหน
ผมว่าเทียบสเกลได้กับแบบนั้น แต่ว่ายังบอกไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเรา develop ไปได้ถึงจุดไหนครับ เพราะว่าเราคุยกับ ผู้ร่วมงานหรือผู้ที่อาจจะร่วมงานกับเราหลายๆคนทั้งในและต่างประเทศ ส่วนใหญ่คือ มันใช้เวลา minimum ขั้นต่ำ2 ปีแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราสตาร์ทปีที่แล้วอ่ะมันก็อาจจะต้อง6ปีนี้6แล้ว6 7
หกหก
อ่ะก็อาจจะกลายเป็น6 7อะไรอย่างเงี้ย
ข้ามแล้วลูก
ใช่
เอออ่ะ
แล้วมีเวลาให้ความรักบ้างไหมคะ
อ่ะ
มีครับ ผมว่าผม balance ชีวิตตัวเองดีขึ้น แล้วก็หลักๆ เอาเป็นว่าผมอยากให้ทุกคนโฟกัสกับ Midnight Museum แล้วค่อยๆ ไล่โตไปด้วยกัน เพราะว่าปีนี้ผมว่าโปรเจกต์ที่ผมตัดสินใจทำ roadmap ตัวเองออกมา น่าสนใจหมด
เปิดตัวเมื่อไหร่
แล้วก็น่าจะต่างกันทั้งหมด แบบทั้งบทบาทใหม่ๆ ตำแหน่งอะไรบางอย่างใหม่ๆ หลังจาก Midnight Museum อะไรเงี้ย
เหมือนแบบว่าความโปรเจกต์เราอาจจะเยอะงานเราเยอะอะไรเงี้ยแต่เวลาก็คือยังมีให้เขาอยู่ใช่ไหมคะ
คือพอโตมาถึงจุดหนึ่งอะพี่ เราจะรู้สึกว่า มนุษย์เราทุกคนควรพัก
อ่า
แบบจะให้ผมทำงานเหมือนตอนก่อนหน้าเนี้ย พูดจริงว่าร่างกายผมรับไม่ไหวแล้ว
อืม
มันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเร่งได้แต่ต้องผ่อนด้วย
อืม
ครับ
พักก็คือการได้อยู่กับเขาได้ให้เวลากับเขาคือการพักของเราใช่ไหมคะ
มันเกิด
ผมว่า เรานับว่าเวลาที่เรา ลองเอาตัวเองออกจากงานน่ะ นั่นน่ะคือการพักแล้ว
อืม
มันได้ทั้งการอยู่กับครอบครัวคนรักเพื่อน ใครก็ตามที่เรารู้สึกว่า มัน comfortable กับเราและ เราหยุดความคิดเราได้แป๊บหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึก relax ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจะมีโอกาสได้เห็นภาพคู่ในวันวาเลนไทน์บ้างไหมคะพี่ต่อ
เพราะมันเกิดจาก เออหลายคนก็แบบ
ความจริงผมว่าพี่ๆรู้อยู่แล้วอะบางครั้งถามไปก็รู้อยู่แล้วแล้วก็รู้เหตุผลอยู่แล้วด้วย
อืม
คือสุดท้าย เรารู้กันอยู่แล้วพี่แล้วผมก็ตัดสินใจแล้วว่านี่คือทางที่ดีสุดณวันนี้ในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่าอะไรที่ดีสุด
แต่เหมือนเขาก็แบบไปเที่ยวเมืองนอกคนเดียวไปอะไรใช้ชีวิตคนเดียว
เชื่ออย่างนั้นเหรอ
อ้าว
เอาไม่พอมันไม่มีอย่างเงี้ย
อ้าว ก็ดูใน TikTok เขาบอกเขาไปคนเดียว
คน
คนนึกว่าเขาไปคนเดียว
คนก็เลยเข้ามาแซวอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ไม่มันก็มีแหละหมายถึงว่าสุดท้ายมนุษย์เราก็ คือสุดท้ายผมรู้สึกว่า ไม่ต้องโฟกัสเรื่องนี้หรอกสุดท้ายค่อยโฟกัสตอนที่ผมมีครอบครัวเหอะ
กับคนนี้ใช่ไหม
เออ
ไม่เพราะสุดท้ายเข้าใจปะเราคิดกันขึ้นมาเองไอ้เรื่องแบบแฟนหรืออะไรก็ตามผมรู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเนี้ยก็เห็นอยู่ว่าผมแบบโฟกัสกับงานมากๆแล้วผมก็ทุ่มเทแฟนๆทุกคนก็เห็นว่าผมทุ่มให้พวกคุณขนาดไหน
อืม อืม
ก็เลยอยากแบบ